นะครับ ในเดือนมีนาคมเนี่ยดวงชะตาจะประสบความสุขความสำเร็จมีโชคมีลาภดวงชะตาเปิดทำอะไรก็บังเกิดความสำเร็จใครยิ่งได้มายินได้ยินผมพูดสดๆต่อหน้าองค์พระศิวะนาฏราชก็ให้เป็นมงคลให้โชคดีเอากล้องจับนะครับสาธุใครก็ตามที่รับชมอยู่ในเวลานี้เห็นองค์พระศิวะนาฏราชเอาผมจะนำบูชานะโอมศิวายะนะมะโอมศิวายะนะมะโอมศิวายะนะมะ
อืม ครับ อืม อา
ใครได้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้ขอบารมีแห่งองค์พระศิวะนาฏราชณศิวาลัยสถาน หน้าเดอะบาซ่ารัชดาภิเษกสี่แยกรัชดาตัดห้วยขวางจงประทานพรไปยังท่านทั้งหลายที่ได้อธิษฐานจงมีโชคมีลาภมีความสำเร็จในทุกประการ มีโชคในวันที่สองนี้ด้วยทุกคนทุกท่านนั้นเถิด
สาธ
สาธุ
ต่อุ
ครับ
ชาวราศีมีนเรื่องงานเนี่ยระวังทะเลาะกับเจ้านาย
อืม อา
ครับ
เรื่องงานเนี่ยถ้าทำงานแล้วไม่ทะเลาะกับเจ้านายแล้วทำด้วยความตั้งใจระยะยาวแล้วเป็นผลดี
จะดี อืม
สมัครงานจะได้งาน
ครับ
ระยะแรกอาจจะเหนื่อยหน่อยต้องต่อสู้ต้องอดทน
อือฮึ
เรื่องการเงินก็มีเกณฑ์ดวงชะตาจ่ายเงินเยอะแต่ก็ได้เงินเยอะ
อืม ครับ
นะครับ ชาวราศีมีนจบแล้ว
อืม
จบครบสิบสองราศี